เกิดเต็มเลย โอ้โคตรโหดกระโดดยิงไม่ตาย นี่เรา
เป็นอย่างนี้วะ ต้องเปิดไฟ
กล้วยกล้วยกล้วย เต้
เห็นแล้ว
ใครอยู่ตรงไฟ
เฮ้ยแม่งเล่นปืนอะไรวะลี
โคตรแรงเนี่ยเต้ เต้ ใช้ตีนกดคีย์บอร์ดก็คุมได้แล้ว แต่หรอ
เป็นเมาส์มาก โอ้โห มีอีกตัวหนึงมีอีกตัวหนึ่งตรงไหนไม่รู้
อีกตรงไม่รู้ผมยังไม่ได้ลง
โอ้โหตอนนี้ครับปืนก็ใกล้จะหมดทางไปอีกชักนึงละ
คุณก็ซื้อดิ
เอาซีแม็กลงบ้างดีกว่าสงสาร ซีแม็กนั่นคงบอก
ทุกคนทุกครั้งคุณใช้อะไรลง แล้วสตาร์ไหนครับ
เอาสตาร์แม็กซีแม็กลง
เอาค้างอีกเกม ส่วนมาก อุ้ยโอ้โหมีตรงนี้โอ้โห
ตรงไหนอะ
บ้าน
ครับ มีหัวไหมครับ
ไม่เกรงหัวไม่โดนหัวไม่ออกทุกนัดเลย
แล้วมันโดนตรงไหนครับ
โดนตัว โดนแต่ตัว
อ๋ออย่างนั้นเขาก็เรียกว่าคนเล่นกากแล้วแหละ